เออเอาหมดแล้วจังมาเอิ้นว่าติ
เอาเหมือนเราจังมาเอิ้น
อืม ว่าปลาแยงมาสอนปลาซิว
ไปซิ่วนี่หลายคน
ซิวไปหมกไหมใส่ใบผักอีตูลาว
โอ้
แซ่บเลยเด้นี่
แซ่บนะ
เขาเจ้ามาเอาไปสองสามโลแล้วปลาคอ ปลาช่อนว่าซั่นหนองน้ำแค่นี้มีฮอดปลาช่อนหมดเด้ครับเนี่ย เออสองสามโลพุ่นน่ะ อยู่ได้จังไดพุ่นน่ะ ปลาน้ำขอนสะ <coughs> โอ้มีผาแยงเนาะบ้านเฮาบ่มีผาแยงเด้เนาะ
อืม
มีอยู่ติไผมีปะ
เขาบอกนี้ขึ้นมากันนี่อยู่
อืม
ไปย่างกับว่าเธอมันขึ้นตรงเอาหวี
มันตักบ่ได้
อืม
วิ่งสอนเอา
อืม อืมอืมก็ ตักเอาตักเอาไปเบิ้งไปยังอยู่พูน
อ๋อ นี่นะตอนนั้นน่ะผมไปห้วยปลาไหลอ่ะ ห้วยล่องแหม บัดที่นี่ปลารถมันขึ้นน้ำมันสิแหม
แม่นแม่นเห็นกล้วย
หัวเสียบขึ้นน้ำขางน้ำมันสิเพราะว่าแว่ๆอยู่ผมเอาบ่เป็นบัดที่นี่
ทางต้ม
ผมเลยเอิ้นพ่อไปเอาให้ <laughs> อืมไปเบิ่งหนองพุ่นอีกหนองพุ่นน้ำไหล ปลามีบ่บุ กลางคืนมาไต่เขียดอีโม <laughs> มีเขียดอีโมว่าขีด ดินแตก เหิบบ้างสิ
เอาหวีตักเอา
อะไรปลาซิว
มันจะมันเป็นปลาขาว
<coughs> บางคนได้ปลาอู้ยปลาขาวสอยน้อยครับ
อืม อืม
เยอะได้หลายเติบตัวเนี่ย
อันนี้ปลาซ่อนกับปลาขาว
อืม อันนั้นปลาคอ
อืม
ปลาคอในถุง
อืม
โอ้ได้หลายเติบตัวนี้อันนี้ร่วมกันเห็นป่ะเนี่ย
อืม
อืม
มันตั้งมาหาซอยเสือ
ได้ปลาเป็นโล่เหมือนตัวนี้
มันตั้งมาหาซอยมันไปมันออกไปเยอะแล้ว
อืม ปลาคอ
มันเอาปลาคอไปนี่ก็ปลาคอล้วนเพียงเพีย
เออ
ตัวแรกมันรีบไปบอกสิบัด
มาเอาบ่แม่นลืมไปบอกดอกเขาอักเอาผู้เดียว
อาก็ผู้เดียว
<laughs> แบบนี้ต้องตีขา
บัดนี้จังไปเอื้อนเขาที่อยู่
เออแบบนี้ต้องตีขาแล้วเอาอิ่มเลยจังมาเอิ้นหมู่เอาเอามาเอาบัดนี้แหม <coughs> มาเบิ่งปลาครับปลาน้ำขอนครับ ปลาน้ำขอนสะ เขาเจ้ามาตึกแหซุมื้อซุมื้อปลาก็บ่หมดครับผมมันก็ยังได้ซุมื้อ โอ้นี่หนองใหญ่ <coughs> น้องใหญ่ๆโอ้น้ำแห้งแล้วตัวนี้แหม นี่คือได้ข่าวว่ามาเลี้ยวผู้เดียวที่เขาว่า
โอ้ยบ่ได้มามา
<laughs> เพิ่นว่า เพิ่นว่าว้ายลืมมาเอิ้นว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นว่าโอ้ยผมเลยว่าบ่แม่นลืมเอิ้นดอกเขาเจ้ามาลักเอาก่อนอิ่มแล้วเขาเจ้าจึงเอิ้นว่าซั่นนะ
บ่ล่ะ
<laughs> บ่ล่ะว่าติ
นี่ผมมาไป
มาผู้เดียว
มา คน มา
อืม
ไปลอย ลอยไปเอื้อน ที่แรกผมมาเอาผู้เดียวอ่ะ
น้ำตื้นๆนะครับน้ำแค่เพียงเครื่องแข็งนี่ แล้วขี้ตมมันลม <laughs>
อืมก็นี่แหละ
โอ้ยเอาปากแยงมาสอนเอาปลาซิวเป็นบกว่า
สุดยอดมาชื่อน่ะ มันสิล่างแผลไปเลย อันล่างแผลแล้วมัน
เออ ลากแหงไหนมีแต่ขี้ตม <laughs>
มันมันบอนกันเลยวางมันเลย
โอ้มันบ้าน
เลยงุ้ม
พ่อว่าเนี่ย
พ่อผมไปไหน บ่บังคับมันละ
มันหลุดตาละมั้ง
ฮะ
มันหลุดตาแหติมัน
มันเหลือ
ตัวน้อย
ตัวน้อยแล้ว
ผมไปหนองผาท่อมผมนึกว่ามันสิพากันไปอยู่หุ่นบ่มีไผจักคน
บ่บ่เขาเขาเขาจะไปม่วงตัว
ไปม่งกันแล้ว
โอ้พุ่นน่ะ เขาเขาจะไปม่วงเบิดมาเลยสามรถสามคันพุ่นน่ะ
อืม โอ้ ซุมหมู่ผู้ใหญ่บ้านสิ
อืม
ตะสิงอ่ะ
เออ
อืม
บ้านรถอัน พุ่มโน่นแล้วก็อัน รถอัน
มุตะแล
เออแล้วก็รถอันนี่รถอัน เสียดม
น้องน้ำน้องน้ำน้อยๆนี่ครับแต่ป่าหลายๆ
ดมปุ๋ย
ขี้ตมมันลมเอาปลาบ่ได้ <laughs> ว่านไปหาปลาบ่เจอ
เออ มันสิเบิดแล้ว
<coughs> ฮะ
ล่างแหนะปลามันสิเบิดแล้วเหรอ เหลือแต่ปลาน้อย
แต่ปลาน้อย
ครับ มันหลอดแหไหม
อืม
อยู่สายสายอยู่สายส้มมันมื้อนี้เขาเจ้าไปโม่งมันสามคันสี่คันรถคุณพ่อ
เออ
ไปนั่นเขาเจ้าไปแล้วก็ เอาไว้เนี่ยเขาเจ้า ทำได้หลายคนหลายแล้ว เอาเอาอยู่นี่ก็ซ้ำโมงเหรอวะ
ซ้ำมงเหรอติ <laughs> หลายก็มงพุ่นแล้ววะติ
เออมื้อนี้
แม่น้ำมงครับผมแม่น้ำมงนู่นลงท่าบ่อหนองคายครับ
เออคุณเนาะ
ไปทางท่าบ่อหนองคายลงแม่น้ำมง วัดหลวงพ่อองค์ตื้อพุ่นนะ แต่นี่อยู่น้ำโสมครับเป็นสระสระเก็บสระเก็บน้ำน้อยๆเก่าสระเก่าๆเขาเจ้า แต่สมัยก่อนนะครับ ตะกี้เขาเจ้าใส่น้ำนี้ เดี๋ยวนี้เขาจะบ่ได้ใส่แล้วเขาเจ้าก็มาหาตึกแหกัน ปลาหลายอยู่ครับมาทุกมื้อก็ได้ทุกมื้อแหละ
เลย
อืม
เอาปลาขาวพันนี้ก่อน ไม่ครับ ทำมือนี่ถ้าไปส่วนเมื่อตั้งแต่เว้นหมดก็สิเพิ่นก็สิมาแล้วผมม่วนไป
อืม
ยากไป โอนรถโอนลาก
ให้ไปโอน
ไปก่อนโอนรถโอนมอเตอร์ไซค์
อืม
มันมีอยู่เดี๋ยวมือต้องให้มัน มันเขาห้อยตีน
ลงห้อยตีนหาบ่พอ
เออห้อยตีนบักลึกเนาะ
อืม
มีแต่ห้อยกัน โอ้ยท่วมมา
<coughs> ว่ามีคนสอนปลาซิวไปขายอะ
มัน โอ้ย
คันมันตายเราสิซื้ออยู่ <laughs>
ตายแล้วมันจะไม่
ซื้อไปหมกอยู่กับมันตาย <laughs>
วันนี้แบ่งให้อยู่หรอก
เออบ่ว่ากันไปกินรถยังดอก เบ้าไปซั่นละ
โอ้ยผมจะมก ลูกคู่เดี๋ยวแย่แย่เมียไปให้
อืม อืม
แย่หมกเอาเอง
ผมมีอันมื้อนี้ผมมีหยังวะ
ตะกี้กับหมก
น้องปลาน้อยๆปลาหลายครับ
ตะกี้กับพ่อมันยังยายมีกับหมกใหม่เราไปจำดิ
เนี่ยได้กินน้ำเพิ่นอยู่ เฮ้ยกลับบ้านครับ
โอ้แม่นว่านแหอีกบ่นี่
บ้านล่างแหว่าซั่น ขึ้นแล้วละขึ้นแล้วละเอาเกิบแล้วมั้ง หรือว่าปลาบอดเราแล่นกลับไปหาปลาอีกบุ
<laughs> มันไม่เอาไปไปที่หมกก็มือแล้วหมกไปเพราะพากันกินได้ยังก็มีที่หมกไป
อืม อืม กินหมดแล้วหมกปลา
มันอดบ่ได้
บ่กินแต่ปลาไหลประเภทปลา
อดไปบ่ได้แค่
ปลาอื่นกินหมดแต่ปลาไหลบ่กิน
แค่มาอะไรบัด
<laughs> ปลาไหลบ่ย่านหมดแล้ว เจอในหนองน้ำนี่หนีข้ามกันแท่หน้าหมดแล้วปลาไหลย่าน
บ่กันนั่งกินเก่งได้กินอะไร
อืม มันแซ่บเด้ ผัดผัดใส่อั่นอ่อมเขาจะบ่แม่นผัดอ่อมใส่อั่นใบอั่นบักพริกแหม
อืม
พี่ชายผมมักอ่อมใส่ใบบักพริกแซ่บเพิ่นว่า
ออมออมเจ้ โอ้ยเห็นใบพริกมันก็ออมใส่ยังไงแซ่บใบพริกอ่ะ
อืม
ยอดมัน
ครับ
ยอดใบร้อนมัน
ครับ อ่ามื้อนี้แค่นี้นะครับเนาะอ่าสวัสดีครับ กลับบ้านแล้ว